เคสนี้นะครับได้ส่งไปในกลุ่มแล้วนะครับ เป็นคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ เป็นคุณผู้หญิงอายุ 54 เป็นไตระยะ 3 เริ่มมีขาบวมแล้ว ปกติเวลาคนเป็นโรคไตเนี่ยระยะ 2 เนี่ยไม่ค่อยมีอาการอะไรเลย แต่ระยะ 3 เนี่ยมันก็จะช่วงมันกว้างๆนะครับน้องกวางค่า GFR เราจะดูค่า eGFR เนาะก็คือตั้งแต่ 31 ขึ้นจนถึง 60 ใช่ไหมรายนี้นะครับปิ่มๆอยู่ที่ 57 ครับก็ถือว่าเป็นไตระยะ 3 ปุ๊บ แต่ว่าเขาเป็นคนรักตัวเองดูแลตัวเองตั้งแต่แรกคือไม่ปล่อยปละละเลยไปไตมากกว่านี้นะครับ ก็เลยมาปรึกษานะครับ ค่า CR ตอนนั้นก็อยู่ที่ 1.1 eGFR 57 มีขาบวมบ้างแล้ว ก็เลยมาปรึกษาปุ๊บก็บอกระยะ 3 เพิ่งลงมา ก็ไม่ต้องใช้งบเยอะความดันก็ไม่มีด้วย เอาแค่ UMI อย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่าหนึ่งคือเราเวลาเราแนะนำแบบเขาพอดีกินกินได้ยาวๆอ่ะดีกว่าแบบกินอัดๆแต่กินได้เดือนเดียวอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็กินเดือนหนึ่งนะครับวันละ1ซอง แล้วก็เขาจะมีการนัด
อืม
เวลาเราเป็นไตระยะแรกๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีตัวการนัดหมอประจำอยู่แล้ว ก็ใช้เวลา 2 เดือนนะครับ
อืม
ก็กิน UMI ไปแล้วก็สั่งอีกหนึ่งกล่องนะครับ ก็ครบ 2 เดือนก็มาทักตื่นเต้นน้องคะน้องคะค่า GFR ตื่นเต้นมากขึ้นมาเป็น 80 เลยทีเดียว
อู้
แล้วก็ไตจากระยะ 3 แน่นอนว่าขึ้นเป็นระยะ 2 แล้วตัวของพี่ท่านนี้ก็บอกขอทานต่อสั่งอีกนะครับ
ค่ะ
อยากจะขึ้นไป 90 เป็นระยะ 1 ปกติเลยสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้จักค่า eGFR คืออะไรนะครับ CR Creatinine คืออะไรเนี่ยแนะนำว่ายังไงลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราจะแนะนำคนที่เขามีปัญหาได้ดีมาก เพราะว่าคนป่วยคนนี้เขาเข้าใจเลยอ่ะเขารู้เลยว่า eGFR เท่าไหร่ระยะไหนเขาบอกตรงระยะได้ แล้วก็พอได้ผลเลือดก็ตื่นเต้นเองดีใจเองแล้วส่งมาให้ดูเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไตเป็นระยะ 1 เมื่อไหร่เป็นตัวของ eGFR เกิน 90 เป็นระยะปกติเมื่อไหร่ก็คงจะส่งมาอีกนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวส่งผลลัพธ์นะอันนี้เป็นผลลัพธ์เป็นเคสง่ายๆ กินได้ตั้งแต่ตอนยังไม่เป็นหนักนะครับ
นะคะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากๆเลยนะคะก็ขออวยพรนะคะให้ค่าไตนะคะขึ้นไปถึงระยะ1เร็วๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.